วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
วัตถุมงคลในสัปดาห์นี้ ก็คือตะกรุดไก่แก้วหงทองโปรดิวเซอร์เรา ให้ดูเลยมี2ขนาดเนี่ย
ตะกรุดไก่แก้วหงส์ทอง
ตะกรุดไก่แก้วหงทองมี2ขนาด มี3ห่วงขนาดเล็ก
กับสี่ห่วง
กับ4ห่วงขนาดใหญ่น้ำหนักจะหนักหน่อยนะ
ครับ
โอเคยังเทียบอย่างเงี้ย โอเค เทียบขนาดดู โอเคยัง เห็นนะ จะได้ไปหยิบบ่อย ในกลุ่มไลน์ถามมาก
ครับ
เพราะว่า ด้วยฤกษ์ ในการที่จะลงรักเนี่ย มันรอนานมากเพราะต้องลงรักในวันจันทร์ที่ขึ้น15ค่
อืม จันทร์15ค่ำ
ำจันทร์15เขาเรียกจันทร์ซ้อนจันทร์
อืม
อยากจะเห็นอย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งลงรักยังเรื่องมากต้องดูวันเนี่ย
ครับ
เพราะเกิดมาจากว่าการคำนวณพลังงานธรรมชาติมีผลกับวิชาตะกรุดดอกนี้
ครับ
อันนี้เป็นวิชาตะกรุดไก่แก้วหงทอง
ครับ
วิชานี้เป็นวิชาไทยนะไม่ใช่วิชาจีน แต่ จากประสบการณ์3รุ่นคือ3รุ่นที่บ้านเนี่ย
ครับ
ในตระกูลเนี่ย เอาวัตถุมงคลประเภทนี้ ไปเสริมแล้วแก้ทิศใต้เนี่ยมันใช้ได้ผล มากถึง 90% อีก
อือหือ
10% ที่ไม่ได้ผลเนี่ยเกิดมาจากว่าด้านหน้าบ้านทิศใต้มีตึกสูงใหญ่มากและข่มอยู่
อืม
มันก็เลยทอนพลังตะกรุดลงมาก็คือทอนพลังชัยภูมิลงมาเหลือความเห็นผลแค่ประมาณ 40-50% คราวนี้ถ้าบ้านหน้าบ้านใครทิศใต้
ครับ
บ้านใครทิศใต้ที่ไม่ใช่หน้าบ้านแต่มีตึกสูงข่มไม่เป็นไร แต่ถ้าหน้าบ้านใครทิศใต้แล้วมีตึกสูงข่มอยู่ เอาตะกรุดที่ไปใช้เนี่ยมันจะช่วยได้ถึง 50% ถือว่าเยอะแล้วนะ
อืม ครับ
ถ้าไม่ติดตะกรุดนี่ก็สวยต่อไปเรื่องเงินทอง
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าถ้าติดตะกรุดดีกว่าไม่ติด ส่วนตะกรุดนี้ถ้าพกติดตัวอย่างที่บอกฮวงจุ้ยเรื่องเงินยังแก้ได้
อืม
แล้วเกี่ยวกับดวงเรื่องเงินเรานี่จิ๊บจิ๊บมาก
อืม
ตะกรุดไก่แก้วหงทองเนี่ยถอดมาจากตำราสมัยหนึ่งในพระพุทธเจ้า500ชาติ ที่พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นนกยุงทอง
นกยุงทอง
แล้วก็ มีมเหสีองค์หนึ่งเห็นอยากได้นกยุงทองมาเลี้ยง ก็เลยให้พรานไปล่า
ครับ
พรานพยายามไปต่อไปต่อไปต่อนกต่อ แต่ก็ไปทีไรก็ไม่ต่อ เพราะว่าแคล้วคลาด
อืม
เพราะนกยุงชนิดเนี้ยนกพระพุทธเจ้าที่เสวยชาติเป็นนกยุงเนี่ย ได้ว่าคาถาบูชา พระอาทิตย์กับพระจันทร์
อืม
เช้าเนี่ยก็ว่าคาถาบทหนึ่งบูชาพระอาทิตย์ ตกกลางคืนก็ว่าคาถาบทหนึ่งบูชาพระจันทร์
ครับ
เคล็ดของคาถาของตะกรุดรุ่นนี้ก็คือชุดเนี้ย เช้าเนี่ยจะมีคาถาให้หนึ่งบทว่าเพื่อคำนับตะวัน
ครับ
เย็น6 โมงไปแล้วเนี่ยจะมีคาถาหนึ่งบทว่าเพื่อคำนับดวงจันทร์
อือหือ
คาถาทั้งสองบทที่บูชาพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ย เป็นคาถาที่พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานี ท่องทุกวัน
ท่องทุกวัน โห
ท่านบอกว่าคุณวิเศษแห่งการบูชา คาถาสองบทเนี่ย หนึ่ง จะเป็นผู้ที่ รอดจากอุปสรรคต่างๆ จะเป็นผู้ที่รอดจากอบายต่างๆ
ครับ
อบายภูมิต่างๆ
ครับ
จะเป็นผู้ที่ ศูนย์รวมแห่งศรัทธาและความเชื่อต่างๆลำพังแค่คาถานี่ก็ ที่สุดแล้ว
อืม
แค่ว่าบูชาเช้าเย็นนี่ก็ที่สุดแล้ว
ครับ
แต่ อันนี้เป็นตะกรุดเลย เรามาขยายเรื่องกรรมวิธีการสร้าง
อืม
ตะกรุดเนี่ย ข้างในจะมีแผ่น เนื้อชินวัชรธาตุ เป็นแผ่นนะแผ่นตะกรุดเนื้อชินวัชรธาตุ ด้านหนึ่งของแผ่นตะกรุดด้านหนึ่ง จะลงยันโภคทรัพย์
ยันโภคทรัพย์
ยันโภคทรัพย์ อีกด้านหนึ่งจะลงยันจักรพรรดิตาธิราช ยันจักรพรรดิเลยนะเพราะว่าพญาไก่แก้วหงทองเนี่ยเป็นจักรพรรดิ
อืม คือสองหน้าลงเหมือนกัน
เป็นแผ่นหนึ่งลงหน้าลงหลังเลยเขาเรียกมียันตัวผู้ตัวเมีย
อืม แต่ส่วนใหญ่ได้ลงหน้าเดียวนะอาจารย์อืม
ลงหน้าเดียว แต่ตะกรุดที่เป็นตำราโบราณที่ลงสองหน้าลงหน้าลงหลังเลย
อืม อืม
ด้านหนึ่งเป็นยันจักรพรรดิตาธิราช
ครับ
ด้านหนึ่งเป็นยันโภคทรัพย์
ครับ
แล้วก็เอามาม้วน
ม้วน
ม้วนให้กลม
ครับ
ข้างในเนี่ยใส่เดือยไก่ป่า รู้จักไหม
เดือยไก่ที่อยู่ที่ตีเนี่ยนะ
เดือยไก่ป่าใส่เข้าไป ดอกเล็ก3 ห่วงเนี่ยใส่เดือยเดียว
อืม
ใส่เข้าไปแล้วก็อุดด้วยผง
ครับ
ใบระงับใบหิ่งหายใบไม่รู้นอน คือผงวิเศษ7 อย่าง
ครับ
แล้วก็มาบดเป็นผง
ครับ
แล้วก็อุดหัวท้าย
อืม
ข้างในจะเป็น จะเขย่าบางดอกจะเขย่าดังบางดอกจะเขย่าไม่ดังนะเพราะมันนานมาก
เขย่าดังนี่คือมีเสียงเดือย
เดือยไก่นิดเดียวเองกิ๊กกิ๊กนิดเดียวเองเพราะว่าข้างในมีเดือยไก่
อืม อืม
เดือยไก่นี่เป็นเดือยไก่ป่า
อืม
เป็นตะกรุดเดือยไก่ป่าที่ ปัจจุบันนี้ไก่ป่าก็หาไม่ได้แล้ว
ครับ
อันนี้เป็นเดือยไก่ป่าที่ ถูกตั้งตามตำราแต่ไม่บอกว่ามาไงดีกว่า
อืม
เพราะเดี๋ยวคนหาเวอร์
อืม
อันนี้เป็นตะกรุดไก่แก้วหงทอง แล้วก็เอามาพอกผง แล้วก็ถัก เสร็จก็เอามาลงรักที่เอา มาลงเนี่ยก็ต้องกวนนะ เอาไปต้มให้ร้อนแล้วก็ใส่ผงลงไปแล้วก็กวน
ผงอะไรอาจารย์
ก็
ผงวิเศษนี่เหรอ
ผงตามตำราเขาเลย
อ๋อ
ผงอิทิเจผงโสรสมหาพรหม
โอ้โห โอ้โห
ผงนปัตตลอด
โอ้โห
แล้วก็ผงมหาราช
อือหือ
ผงปัทมัง5ผง
อือหือ
ผสมแล้วก็กวนกับรักแล้วก็มาทา
ครับ
อันนี้มันก็เลยกลายเป็นที่สุดของวิชาตะกรุด
ครับ
ของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีตะกรุดนี้ออกในนามพ่อท่านเขียวนะ
ครับ อืม
วัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีเพราะพ่อท่านเขียวเป็นคนทำทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วเราก็เป็นคนเอามาจัดการ ตามกระบวนการแล้วก็เอากลับไปให้ตาหลวงเสก ตาหลวงเสก5 ปี
5 ปี
หลังจากตาหลวงเสก5 ปีเนี่ยเรายัง ยกไปเข้าพิธีใหญ่ๆ ตามที่เราเป็นคนจัดแล้วก็ตามที่ พิธีนั้นๆเป็นที่เรารู้จักในกลุ่มเกจิอาจารย์ในกลุ่มเพื่อนๆกัน
ครับ
แล้วก็ยกเข้าไปร่วมพิธี
ครับ
มีอาจารย์หลายรูปเอ่ยปากขอตั้งแต่สมัยยังไม่เสียคือหลวงปู่เจือ วัดกาบางแก้ว
ปูเจือเบี้ยแก้เนี่ยนะ
ก็เอ่ยปากขอนะสมัยนั้นเพราะว่า
อืม ครับ
เราได้ไปขอผงอุดเบี้ย
อืม
ชันโรงอุดเบี้ยของหลวงปู่เจือ มาทำการอุดหัวท้าย
ครับ
อาจารย์แกก็ถามว่าจะไปทำอะไรเราก็บอกให้ฟังเพราะตอนสมัยนั้นเราไปหาประหลัดใบ ซึ่งเป็นศิษย์พี่ แล้วก็ประหลัดใบเนี่ยให้ไปเอาชันโรงที่อาจารย์เจือ
อืม
เราก็เลยบอกอาจารย์ว่าเราจะมาอุดหัวตะกรุดหัวท้าย แกบอกว่าถ้าทำเสร็จขอด้วยดอกหนึ่ง
อืม
เราก็เลยรับปากไว้บอกได้ครับถ้าทำเสร็จจะให้ดอกหนึ่งแต่แกเสียไปแล้ว
ใช่
แกมรณภาพไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นดอกนั้นก็จะเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ให้ใครจำหน่ายอะไร
อืม
ก็จะเก็บเอาไว้ทำพิพิธภัณฑ์แล้วจะเขียนว่าเป็นดอกที่ตั้งใจมอบ
ให้อาจารย์เจือ
ให้อาจารย์เจือวัดกาบางแก้ว
ครับ
ก็สรุปดอกนั้นก็ไม่ได้ขายเพราะเรารับปากไว้แล้ว แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนก็คืออาจารย์ทองวัดสะพอเชยเนี่ย ตอนเสกเนี่ย ไก่ป่ามาเต็มวัดเลย
อือหือ
มาขันเต็มวัดเลยแล้วขันในเวลากลางคืนซึ่งไม่ใช่
ครับ
วิสัยของไก่ป่าด้วย
อืม
แต่พอเอาไฟฉายมาส่องไม่เห็น
ไม่เห็น
แต่ได้ยินเสียง
แต่มีเสียงโอ้โห
หลายหลายสิบตัวด้วยพอเอาไฟฉายมานั่งส่องไม่เจอ
อืม
แต่ตอนอาจารย์เสกได้ยินเสียง
อืม อืม
เป็นอะไรที่แปลกมาก
ครับ
อาจารย์บอกว่า หมอตะกรุดเนี่ยใครพกไว้นะ ได้เป็นเสือใหญ่แน่นอนเสือใหญ่ก็คือ
ครับ
จะเป็นโจรก็เป็นใหญ่กว่าคนอื่นจะเป็นเจ้าของกิจการก็จะเป็นใหญ่กว่าคนอื่น
ถ้า อืม ทำแล้วก็ใหญ่กว่าคนอื่น
ทำอะไรก็จะใหญ่กว่าคนอื่น
อืม
อาจารย์เขาเรียกสั้นๆว่าเสือใหญ่คือทำอะไรก็ได้ใหญ่กว่าทุกคนแน่นอน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้เอาไปใช้กับหลักวิชาฮวงจุ้ยคือแขวน ที่ไหน
หน้าบ้าน
หน้าบ้านหรืออีกที่หนึ่งที่ไหนทิศใต้
อืมใช่
แฝนทิศใต้ในห้องนอนถ้าในห้องนอนแฝนทิศใต้
ถ้าเอาแฟนน่ะ
แฝนทิศใต้ในห้องนอนไงเนี่ยกำลังจะบอกว่าถ้าจะเอาแฟน
ทิศใต้ในห้องนอน
คือถ้าอยากได้เกี่ยวกับเรื่องคู่ครอง
อืม
เรื่องเสน่ห์ในตัวให้ไปแฝนทิศใต้ในห้องนอน
อืม
แต่ถ้าอยากจะได้เรื่องเงินทองโชคลาภ แฝนหน้าบ้าน
อืม
แฝนหน้าเหนือหน้าประตูบ้านภายในนะ
ครับ
ภายในบ้านจะไปแฝนภายนอกแฝนภายในแฝนข้างนอกเดี๋ยวหาย
ครับ
แฝนภายในบ้านแล้วก็เดินเวลาเราจะเดินออกตอนเช้าก็ว่าคาถาคำนับตะวันเช้า พอจะเดินออกกลางคืนแล้วก็ว่าคาถาคำนับตะวันคำนับดวงพระจันทร์ ในเวลากลางคืน
ครับ
มันก็ จะทำให้เรามีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืน
ครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่ ไม่มี ตั้งแต่เล่นพระมาไม่เคยมีเกจิไหนทำตะกรุดไก่นะ
ตะกรุดไก่นี่ไม่มีใช่ไหมอาจารย์
ไม่เคยมีใครทำตะกรุดไก่แก้วหงทองชุดนี้
อืม
ตั้งแต่เล่นพระมาไป search อินเทอร์เน็ตได้ ตะกรุดไก่แก้วหงทองที่ทำตำรานี้ไม่เคยมีใครทำ
ผมเคยเจอได้แต่ตะกรุดไก่ฟ้าเนี่ยเคยเห็นไก่แก้ว
ไอ้ตะกรุดไก่ฟ้านั่นลงยันธรรมดา
เออไอไก่ฟ้าเคยได้ยิน
ไก่ฟ้านั่นเป็นลงยันธรรมดาดีเรื่องเสน่ห์
อืม
เสน่ห์เมตตามหานิยม แต่ตะกรุดไก่แก้วหงทองนี่ว่าด้วยเรื่องการพลังงานของพระจันทร์กับพระอาทิตย์ก็คือบูชาคำนับตะวัน ทั้งพระจันทร์และพระอาทิตย์มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
มันเป็น อาจารย์วิชานี้เป็นของใครอาจารย์ตำราเนี่ย
วิชานี้เป็นตำรานี้จริงเป็นของสายเขาอ้อ
อ๋อเขาอ้อเหรอ
เป็นสายเขาอ้อ
อืม
ซึ่งในสมัยก่อนก็ไม่เคยมีใครทำ เพราะว่ามันสูงมากเขาจะทำให้เฉพาะพวกแม่ทัพนายกองกษัตริย์ใหญ่ๆเท่านั้นเขาจะไม่ทำให้คนทั่วไป
อืม
อะไรที่มันเป็น ของสูงๆเนี่ย คนก็จะไม่ค่อยทำออกมาให้คนทั่วไปได้ใช้
อืม
ในหลักวิชา ของสายเขาอ้อนะเขาอ้อนะเขาจะผูกติดกันกับกษัตริย์ <coughs> บุรพาจารย์เนี่ยจะเป็นอาจารย์ของกษัตริย์
อืม
ของราชสำนัก ของเจ้าเมือง วิชาเนี่ยว่าในเรื่องการรบ ทำการค้าระหว่างเมือง เรื่องรักษาโรคเขาอ้อจะดังไปทางนั้น
อาจารย์ ผมงงว่าอย่างตะกรุดเนี่ยอย่างที่ต้นรายการที่ผมถามอาจารย์ว่ามันเอามาแก้ฮวงจุ้ยได้ด้วยเหรออาจารย์
ตะกรุดเนี่ยแก้ฮวงจุ้ยได้จากการทดสอบมาหลายรุ่นเลยนะ
เออเหรอ
หนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปบ้านคนจีนโบราณเนี่ย เราจะเห็นว่าบ้านคนจีนบางหลังโบราณโบราณเนี่ยนะ
ครับ
เขาจะเอาขาไก่
อ่าเคยเห็น
ป่า มาแขวนอยู่หน้าบ้าน
อันนี้เคยเห็นอันเนี้ยเคยเห็น
นะ อันนั้นเป็นวิชาการแก้ฮวงจุ้ยของเหมาซาน
ที่อาจารย์เคยบอกเก่าๆเลยนะบ้านเก่าๆเลยผมเคยเจอคนอ่ะรู้สมัยผมเด็กๆเลยอะ
เอาขาไก่เป็นแข้งเลย
สมัยผมเด็กๆก็เจอ
เอาขาไก่เป็นแข้งเลยมาผูกเชือกแล้วแขวนหน้าบ้าน
แต่สมัยนี้ไม่มีนะอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยผมเคยเห็น
ไก่ป่ามันหายากแล้วคนรู้จริงมันไม่มี
เออเอออาจารย์จะเมื่อกี้อาจารย์พูดมาถึงเอามาแขวนทำไมอาจารย์
ไก่เนี่ยเป็นตัวแทนพลังงานหยางกลางวันเพราะมันร้อง
ครับ อืม
ตลอดเวลา
อืม ครับ
บ้านไหนที่มีคนป่วย
ครับ
เขาจะเอาไก่ขาไก่ไปแขวนไว้หน้าบ้าน
เพื่อ
เปรียบเสมือนเป็นเคล็ดว่ามันเช้าอยู่เสมอ
อ๋อ
เวลามีคนที่จะมาเอาวิญญาณเนี่ย
ก็เช้าแล้ว
มันเช้าแล้วเขาต้องกลับไปเช้าแล้วเขาต้องกลับไป
อ๋อ
นี่คือระบบของเหมาซาน
อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ
ระบบของเหมาซาน
อ๋อ
คนที่ไม่สบายตายส่วนใหญ่ตายในเวลากลางคืน
ถูกส่วนใหญ่เลยล่ะ
ส่วนใหญ่จะตายในเวลากลางคืน ถ้าอยู่บ้านบ้านนี่มีพลังหยินหยาง
อืม
ก็คือมีกลางวันกลางคืนแต่ถ้าอยู่โรงพยาบาลตายได้ทั้งกลางวันกลางคืน
ครับ
สังเกตดูนะ
เพราะมันมืดตลอดเวลาเหมือนเงี้ย
เพราะว่าโรงพยาบาลนี่มันเป็นที่อยู่ของคนป่วย
อืม
มันสะสมพลังงานอิ่มอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
พลังงานป่วย
คือมันสามารถไปได้ตลอด
แต่ถ้าเป็น บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีพลังงานป่วย
อืม
มันจะมี หยินหยางอิมเอียงอยู่ตลอดเวลา
อืม
การที่เอาตะกรุดไก่มาแขวนหน้าบ้านเนี่ย เขาเชื่อว่ามันเปรียบเสมือนว่ามันร้องในเชิงจิตวิญญาณคือมันร้อง
ครับ
เอกเอกเอกคือขันว่าเช้าอยู่ตลอดเวลา
อืม
และคนที่เก่งวิชาเหมาซาเนี่ยเขาจะเอาตะกรุดไก่มาเอาขาไก่มาเสก
อืม
แล้วก็แขวน
อืม
เมื่อไหร่ที่มีวิญญาณร้ายเดินมามันจะมีเสียงร้อง เหมือนยามที่มันขันตอนเช้า
เหมือนยามอย่างนี้เลยอาจารย์
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกยมทูตที่มาเอาคนป่วยในเวลากลางคืนเนี่ย
อืม
มันก็จะนึกว่าเช้ามันก็จะต้องกลับไป
เออผมจะถามอาจารย์เมื่อกี้
บ้านโบราณจะมี
อาจารย์พูดเออผมนึกออกเลยเออใช่
บ้านโบราณโบราณหน่อยจะมี กับอีกสิ่งหนึ่งที่คนชอบเอาไปแขวนใต้ถุนบ้าน
อืม
บ้านจีนโบราณอ่ะ
ครับ
ที่ยกสูงมักจะเอาขาไก่ไปแขวนแล้วไว้ที่ใต้ อะไรเขาเรียกลอด
อ่าอ่าอ่า
ใต้ลอดของใต้ถุนบ้าน
อ่า อืม
ก็เหมือนกัน
อย่างนี้เหมือนกัน
เพราะบ้านยกสูงเนี่ยเขาเชื่อว่าพวกสัมภเวสีวิญญาณต่างๆเนี่ย มันมักจะมาในเวลากลางคืน
อืม
แล้วก็มาซุ่มดูอยู่ใต้ถุนบ้าน
ครับ
เพื่อทำให้คนเนี่ยป่วย การที่เอาไก่ไปแขวนเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนว่าถ้ามีวิญญาณผ่านมา มันก็จะร้อง ให้วิญญาณเนี่ย คิดว่าเช้าแล้วแล้วก็กลับไป
ครับ
นี่คือระบบของเหมาซาน
ครับ
ส่วนถ้าเป็นตะกรุดพญาไก่แก้วหงทองมันดีกว่านั้น
ครับ
มันดีกว่านั้นตรงที่ 1มันเตือนภัย 2มันกำจัดวิญญาณร้าย 3 มันเรียกทรัพย์
ครับ
ตะกรุดไก่แก้วหงทอง ถ้าใครไปแขวนไว้หน้าบ้าน มันดีกว่าเอาขาไก่เปล่าๆไปแขวน
อืม
เห็นไหม วิชาไสยศาสตร์ทั่วไปเนี่ยมันผนวกกับธรรมชาติ เพราะพลังของธรรมชาติมีพลังงานมากที่สุด ภูมิปัญญาของไสยศาสตร์ก็เหมือนกัน ภูมิปัญญาของไสยศาสตร์ก็ เปรียบเสมือนกับว่า เอาทุกอย่างเนี่ยมาใช้อย่างถูกต้อง ก็คือเอาทุกอย่างธรรมชาติที่มีอยู่จริง แล้วเอามาประยุกต์ใช้ในแบบฉบับของความคิดของภูมิปัญญาของแต่ละคน เพราะฉะนั้นตะกรุดไก่แก้วหงทองนี่ มันดีกว่าขาไก่ธรรมดาอยู่แล้ว
อืม ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้น2ค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ